สวัสดีครับผมชาวมุกที่ไฟ นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับตู้ของนี่เลยครับผมนะ Kingdom นะครับโอ้โหบอกได้เลยตัวเนี้ยเป็นแอมแบบว่า combo มี 2 ลำโพงนะครับโอ้โหจำนวนวัตต์เนี่ยบอกได้เลยครับเอาอยู่ โคตรดังนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าในห้องซ้อมก็เอาอยู่หรืองานนอกก็เอาอยู่เลยสบายเลย ตัวนี้มีอะไรบ้างตัวนี้นะครับมี lead ด้วยนะครับก็คือ เห็นไหมครับโอ้โห สนั่นเลยนะครับมี lead นะครับแล้วก็มีภาคเสียง clean นี่แหละ แล้วก็มีเบสนะครับมี middle treble ก็คือเสียงกลางเสียงแหลมแล้วก็มี delay reverb ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีคอรัสด้วยโอ้โหบอกได้เลยสุดจัดนะครับนะใครที่กำลังเรียกได้เลยว่า กำลังมองหาอยู่นะครับมองหาแอมนะครับที่จะเอาไปใช้งานนะครับในวัตถุประสงค์ต่างๆบอกได้เลยตัวนี้ ดีมากแล้วคุ้มมากๆและที่สำคัญคือมันใหม่มากนะครับตัวนี้บอกได้เลยครับถ้าคุณไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยโดนไปเลยครับ 12,500 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ และที่สำคัญเนี่ยซื้อกับผมเนี่ยเพียง 9,999 บาทนะครับค่าส่งตามจริงได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันใหญ่มากๆแต่จริงๆแล้วอยากให้มารับเองมากกว่าเพราะว่ามารับเองเนี่ยมันไม่ต้องขนส่งแล้วก็มันไม่ต้องเสี่ยงการแตกด้วยถ้าแตกเดี๋ยวมีปัญหาภายหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอเคก็ ตัวนี้มี send return ข้างหลังด้วยนะครับมี loop effect เข้ามาโอ้โหแบบครบจบอะนะครับแล้วเสียงดีนะครับเสียงเอาแค่เสียง clean ก็พอ เนี่ยแค่เสียง clean นี่คือแบบว่าได้เลยอะ โอ้โห คือแบบดังลั่นละคือมันดังแล้วมันเพราะด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยดังอย่างเดียวแล้วเสียงแตกๆอะไรไม่ใช่คือมันดังแล้วมันมีเขาเรียกน้ำเสียง dynamic มันมีความไพเราะของมันอยู่นะครับเนี่ยที่เราเปิดแบบว่าพวกคอรัสอะ บ้าโอ้โหเพิ่มแหลมเข้าไปเลยแบบว่าใสๆ โอ้โหเนี่ยเป็นไงแจ๋วเลยนะครับใช้ได้เลยนะโอเคใครที่อยากได้มองหาแอมอยู่ตัวนี้จะตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับซื้อขายแลก turn ได้ด้วยมี multi effect มีอะไรกันต่างๆก็เอามาแลก turn กันนะครับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ใจดีมากๆซื้อขายแลก turn ได้ทุกรายการแล้วที่สำคัญคือ set up เสียงรับ set up ทุกเอฟเฟกด้วยและทุกกีตาร์ด้วยนะครับโอเคจัดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลัง มองหาตู้แอมอยู่ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนจัดไปครับ